สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 8 กับ 1 30 31 34 36 38 60 61 62 63 65 68 138 360 815 268 จับคู่ก็ 3663 8118 3113 6116 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคีวี 6 กับ 9 7 กับ 0 60 63 67 69 90 92 93 96 97 926 360 760 690 697เลยอย่าลืม จับคู่ก็ 6996 7007 7997 9009 เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ